กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmksocial.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้ไปฉีด Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmksocial.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้เราจะไม่ใช้ในส่วนแพลตฟอร์ม IG นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็เลือกมาเลยนะครับที่เพิ่มผู้ติดตาม รับประกัน30วันนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่4บริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ IG นะครับแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์โดยการกดที่3จุดตรงนี้แล้วก็กดแชร์ไปยังแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนจำนวนนะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามไปกี่คนก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100คนนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าใช้จ่ายเขาก็จะคำนวณไปแล้วด้านล่างตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับของ โปรไฟล์นะครับ Instagram ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดผู้ติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกกันมานะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่เคยเติมเงินกันเลยขอให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับ3ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วใช้บริการในเว็บไซต์เกิน500 บาทขึ้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะรับสิทธิ์นะครับดูซีรีส์หนังจีนฟรีกันเลยนะครับก็ให้กดมาที่เมนูซีรีส์หนังจีนนะครับ เขาก็จะมีเลือกดูนะครับหลายร้อยเรื่องกันเลยนะครับเราก็จะมีอัปเดตเรื่องใหม่ๆให้เราดูกันทุกเดือนเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ IG กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามนะอยู่ที่ 43 คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเลยนะครับดูว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง 143 คนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยพอยอดผู้ติดตามขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่ เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยนะครับเขาก็มีเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็น ช่องทางไลน์นะครับก็ add ไลน์ไปได้หรือว่าใครจะสแกน QR Code ก็คลิกที่ไลน์ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนช่องทางที่ 2 จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลกันให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าใครที่มีไฟล์รูปภาพหรือว่าหลักฐานที่อยากจะแนบไปก็สามารถคลิกที่ Attach ไฟล์ด้านล่างตรงนี้เพื่อแนบไฟล์ได้นะครับแล้วก็กดส่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับตอนคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ